มานะฮะวันนี้ก็ ผมอยู่นั่งอยู่ที่รถนะ Rocky ที่ได้มาจาก บึงกาฬนะครับ เดี๋ยวมา รีวิว ไม่ใช่รีวิวหรอก นะฮะ ก็เหลือกตาไปเห็นนะฮะเหลือกตาไปเห็นนี่ เดี๋ยวเรามาเปิดอ่านพร้อมกันเลย นะได้ที่หมอจอดด้วยโอ้โห ก่อนอื่นก็มาดู หัวภายในก่อนนะเพราะว่าไม่ได้ค่อยรีวิวเท่าไหร่ เบรกมือมันอยู่ไหมเนี่ย <laughs> เอ้า ก็ระบบไฟระบบอะไรก็ออกหมดนะ เดี๋ยวมารีวิวก่อนนะนี่เสียงแอร์ นะแอร์นี่ก็ไม่ค่อยสู้แดดเท่าไหร่แต่ มันออกเย็นไม่เต็มที่นะฮะ มันก็มี ต้องเปิดตัวนี้ช่วยนะ โตหูช้างเนี่ยนะ คันนี้ แล้วก็ ระบบลมนะฮะขึ้นหมดเข็มไมล์ขึ้นนะฮะ ระบบน้ำมันนะฮะขึ้นเกจความร้อนขึ้นนะแต่ความร้อนเนี่ย บางทีมันอาจจะ เด้งขึ้นไปสูงสุดไม่ต้องตกใจนะเจ้าของเขาบอกนะ บางทีมันอาจจะเสียก็ได้นะตัวนี้แต่ ผมวิ่งมาก็ยังไม่เจอนะฮะเนี่ยพวกนี้ก็ ออกหมดนะพวกนี้ไฟเลี้ยวพาหมากนะครับ ระบบไฟ สภาพดีนะผมว่านะ เนี่ย ฉีดอันนี้ก็ออกนะนี่เห็นไหม ฉีด เนี่ยถังน้ำจะอยู่ตรงนี้นะฮะเขาต่อใหม่มั้ง แล้วก็ เทปวิทยุนี่ฮะเดิมๆอยู่ เกนี้เกชาร์จเขาต่อใหม่น่าจะใช้ไม่ได้มั้งนี่ นะฮะ สภาพก็ประมาณนี้ครับนี่ฮะเดิมๆเลยหัว นะฮะสีนี่แต่เขาทาอยู่นะนี่ทาข้างหลังนะฮะสะอาดสะอ้านดีครับ แต่ข้างบนนี่โอ้โหตั้งแต่ รถจะ30กว่าปีแล้วนะฮะ ปีรถปี35นะฮะแต่ที่สำคัญนี่ ตัวนี้ไม่มีใครฉีกเลยเหรอ ไม่มีใครเอาออกมาอ่านเอาอะไร เลยใช่ไหม อย่างน้อยๆต้อง2มือละนะฮะเพราะว่ารถคันนี้น่ะ เขาบอกว่าเขาซื้อต่อมานะครับไม่ได้ซื้อป้ายแดงมา ก็ต้องน่าจะมือสองละนะฮะ2มือแล้วนะฮะ ก็เนี่ย สภาพดีอยู่นะฮะเนี่ย พวกนี้ก็ไม่หักไม่อะไรนะพวกนี้นะเนี่ย ปกติพวกนี้ช่องแอร์นี่จะพังก่อนเลยนะ ทุกอันเลยล่ะ ทุกคันเลยล่ะรถ ประมาณนี้นะฮะ อ๋อ ก็ เดี๋ยวดูนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปรีวิวข้างนอกนะครับว่า รถมันจะยาวสเปคเท่าไหร่นะฮะเป็น5เกียร์นะเบรกมือนี่ น่าจะใช้ได้อยู่มั้งครับ เบรกมือ เนี่ย นี่เสียง นิดหน่อยอ่ะมาฉีกด้วยกันมาดูด้วยกันครับ โอ้โห โอ้โหไม่ออกครับ ติดฉีกเลยมั้งนี่ หรือว่าเก็บไว้อย่างนี้ มันไม่ใช่แผ่นเดียวมั้งนี่ นี่ครับ มันมีแผ่นเดียวมั้งเนี่ยน่าจะมีแผ่นเดียวมั้งครับ โอ้ไม่ได้ฉีกแล้วนี่ ผมว่านึกว่าเป็นกระดาษนะครับแต่อันนี้เขาฟิล์มมาเลย โอ้ลองเปิดแฟลชหน่อย โอ้แฟลชก็ไม่ได้ครับย้อนแสงนะฮะ นี่ฮะ เป็นการพวกเครื่องยนต์เครื่องคุมเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็นะฮะ Isuzu Motor นะฮะ Limited รุ่น Limited แล้วมั้งเนี่ย นะฮะในนี้ นะ อะไร การเอก แอนเอาการแอน ยกหัวเก๋งนะฮะมีบอกการบำรุงรักษา โอ้ผมว่าไม่มีใครฉีกออกเลย ตัวนี้หายแล้วนี่อันนี้ก็ยังฉีกใหม่ๆอยู่ยังขาวๆอยู่ โปรดดูคำแนะนำคู่มือรถนะครับตรวจสภาพรถ ดับเครื่องปรับอากาศ นะฮะเริ่มต้นฤดูร้อนนะฮะอะไรช่วงเวลาหนาวให้เดินเครื่อง ปรับอากาศ5 นาทีทุก2 สัปดาห์ น่าจะเป็นแอร์นะครับ เนี่ยยกหัวนี่ข้อยกหัวก็ดับเครื่องยนต์ ดึงคันเบรกมือให้สุดนะครับปลดเกียร์ให้ว่าง เริ่มต้นแอนยกหัว เฉพาะ รุ่นที่แอนยกหัวด้วยไฟฟ้าให้ปฏิบัติตามข้อกำหนด นะฮะป้ายซึ่งอยู่ใน ชายล่างของซ้ายของหัวเก๋งนะฮะ เอา แจ๋วเลยนะฮะมาไปดูข้างนอกนะฮะอะไรนี่ มาติดใหม่หรือว่ายังไงนี่ เนี่ยหัวเดิมๆเลยโอ้ อันนี้ผมขาด ยิ่งหายากอยู่ มันอ่อนนะครับก็เลยต้องใช้ถุงมัดไว้หรือ สายยางนะ มาดูสเปคข้างนอกครับ เครื่องนี่จะเบาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะว่ามัน อยากเสียหน่อยนะฮะ เนี่ยตัวเนี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้อะไรอันนี้มันหักนะผมเอาลวดมัดไว้นะฮะที่เหยียบระวังด้วยนะฮะ อันนี้เป็นเบรกมือ เอ้ยไม่ใช่เบรกมือไอ สับเคนนะครับสับเคน เนี่ยสีนี่มันไม่ค่อยสวยนะรถมันแบบว่าเขาไม่เคยจอดในร่มเลย แต่ถ้ามีกันชนตรงนี้ก็มาก็โอ้โหโอเคเลยนะไม่ใช่กันชนไอกระจังหน้า เนี่ยเล่มภาษีครบนะ ภาษีขาดมิยอนุ่นมิยอปีหน้าเลย นะครับ เล่มผมก็ไปตัดออกจากไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัดออกจากไฟแนนซ์แล้วเคนนี่ก็ลงเล่มเรียบร้อยนะฮะกระบะยาวนะตัวนี้ เป็นกระบะนี่เฉพาะกระบะเนี่ย6 เมตร 6 เมตร 20นะครับ ถ้าช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ80ประมาณ7 เมตรนะ เครน3 ตันของยูนิคนะครับ4ชัก สภาพก็คัสซีสวยนะคัสซีนะครับ เนี่ยสภาพหัวเก๋งก็มี โลโก้ของ อีซูมอเตอร์นะครับ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซีอันนี้เขาน่าจะเอาใช้กาวติดนะไม่ใช่แผ่นเพจนะ แต่มันน่าจะอยู่นี่แหละครับแต่เขาเอามาติดไว้นะ แต่หัวก็มีผุนิดนึงครับผุไม่เยอะนะแต่ยกหัวนี่ไม่ผุนะ เนี่ยสภาพ เป็นยาง900รถเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ นะเครนนี่ไม่มีเยิ้มเลยเฮ้ยไม่ใช่หรอกถ้าเครนไม่เยิ้มมันก็ไม่ใช่เครนละนะฮะรุ่นเก่าขนาดนี้นะก็จะมีเยิ้มตรงนี้นิดนึงแต่ไม่ถึงว่ารั่วเยอะนะซึม แล้วก็พวกนี้แหละนะฮะซึมตามซินตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงนี้นิดนึงครับ ไม่มีหักนะไม่มีดาม นะกระบะ5 เกียร์นะครับ คัสซีใหญ่ นะคัสซีใหญ่น่าจะเป็นหน้า9หน้า10แล้วมั้ง เหล็กทั้งรุ่นนะฮะ เหล็กทั้งรุ่นเลยกระบะนี่รางเครื่องมือ ช่วงล่างผมก็รีวิวไปคร่าวๆแล้วล่ะนะฮะเป็นรถเดิมๆแบบ ไม่ได้แต่งอะไรเลย เดิมๆยังไม่เปลี่ยนเครื่องเลยเครื่องยังเดิมๆเลยเครื่องก็เป็นเครื่อง 6BD นะครับ160เองนะไม่ใช่175นะตัวนี้ เบรกกระเทย แต่ที่สำคัญผมว่ามัน เอกสารมันครบลงเล่มอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะนี่ดูทรงก่อนโอ้ยาวนะ ยาวๆ ดูครับ ยาวเลย พวงมาลัย power นี่ สวยเลยล่ะ <laughs> เครนนี่น่าจะ เกือบ10 เมตรแล้วนะยื่นออกไป นะครับ ดูทรงแล้วก็โอเคอยู่ นะ เอาใครหาอยู่นะฮะคันนี้ เอาไปทำสีอีกนิดหนึ่งเนี่ยผมว่าขายได้ดีเลยนะ ทำสีหัวกับกระบะใส่กันเนี่ยแล้วก็ทำสีเครนเนี่ยเครนมันสวยอยู่นะครับแต่มัน เขาทำสีมาเป็นสีแบบจางๆเหลืองๆมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะ เอาก็ถือว่าพร้อมใช้นะครับตัวนี้แต่ยางมันแตกเส้นหนึ่งนะ ยางมันรั่วเส้นหนึ่งข้างนี้แหละข้างขวานี่แหละ นะฮะเพลากลางใน3ชักเลยมันยาวนะครับ ก็ถือว่า พร้อมใช้ละนะฮะไป เอาราคาก็เดี๋ยวทักมาถึงบ้านก่อนตอนนี้อยู่ถึงขอนแก่น นะฮะ แอร์ระบบแอร์นี่คือไปเช็คได้นะไปเติมน้ำยาก็โอเคเลยนะครับ ระบบแอร์ เนี่ย ดูทรงก่อนนะฮะใส่กระจังหน้าเดี๋ยวผมลองหาดูก่อนว่ามันมีขายไหมกระจังหน้าข้างล่างเนี่ยถ้าใส่นี่จะสวยกว่านี้นะ เนี่ย เอา นะฮะก็ลองมาดูนะครับคันนี้มี2คันแล้ว